มีประเด็นต่อ <laughs> มีประเด็นต่อพี่น้องขาพี่น้องขาในขณะที่สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ลาน้อยนำ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง ในขณะที่ผู้บริหารกำลังไลฟ์สดนะคะ มีคน <laughs> โอ้ยเล่าสิฟ้องก่อนว่าโอ้กูบ่กล้าเอาเสียงขึ้นมาวะเออ ฟ้องรอบนี้กูตายแน่ <laughs> ช่องกูปลิวแน่ เอาเท่าที่จำได้ก็แล้วกัน ก็ <laughs> เดี๋ยวฟังฟังเอา ไม่กล้าเปิดโชว์กูยานเลย กูหลอนแล้วอะ่ะ เดี๋ยวแม่จะฟังแล้วแม่จะแกะมาอีกทีนะ ฟังแล้วเดี๋ยวแม่แกะเอาก็แล้วกัน เดี๋ยวแม่จะพูดอีกรอบหนึ่งนะคะ <coughs> ไม่กล้าเสียง <coughs> คิดแล้วเศร้าเนาะ ถ้าไม่มีน้องอิงใครจะมาดูคุณขนาดนี้ ขอโทษนะครับ อย่าขายฝัน ให้คนอื่นที่ไม่เป็นจริง <laughs> แล้วผมละสงสารครับ อย่าลงเตียงครับผมครับ ไม่ได้กินยาครับ โอเค เอาต่อทีนี้ โอเค เข้าใจ <laughs> โอเค นะคะ ก็คือ จริงๆแล้วนะคะ แม่เนี่ย เวลาบอสเพิ่นเว้าถึงอีหลาน้อยเนี่ยนะคะ ยิ่งวันที่ไปออกทีวีที่ผ่านมาเนาะไปรายการไอดอลหมอลำแน่ที่มีคุณพระช่วยแน่ติดต่อเพิ่นมาตี 10แน่คือบอสเนี่ยเพิ่นเว้าถึงอีหลาเนี่ยเพิ่นมีความสุขใดเออบอสจะมีความสุขมากในการที่พูดถึงอีหลาน้อยอุ๋งอิง เล่ากะมันก็มีคนที่มาเว้าอยู่เสมอล่ะว่าถ้าไม่มีอุ๋งอิงใครจะดูคุณ <laughs> เอาตรงๆนะ ใช่ ไอ้ตรงนี้ใช่อยู่ แต่ว่ามันมีแต่นะทีเนี้ย แต่ก่อนก็มีคนดูเพิ่นอยู่ได้ค่ะ แต่อาจจะไม่เยอะเท่าวันนี้ เออ มันต้องแยกแยะก่อน แต่ก่อนคุณดูคนดูบอสก็เยอะอยู่จ้ะ แต่ว่าบอสไม่ได้ดังเท่านี้ บอสก็ดังในระดับคำว่าหมอลำก็ยังอยู่แถวหนาเด้ค่ะ ยังอยู่ในระดับที่ติด top อ่ะตัว top อ่ะคือติดสาวน้อยนี่ติดเลย ติด top นะหมายก็ว่าติด1 2 3เนี่ยอยู่ในระดับนี้ติดแน่นอน แต่ณวันนี้อ่ะคนดูมากกว่าเดิม นั่นหมายความว่าวงสาวน้อย มาอันดับหนึ่งในทุกกระแส เอาจังซี่ซะนับจากที่มีลูกอุ๋งอิ๋งเข้ามา ทีนี้เรา <laughs> เดี๋ยวสิมีคนว่าแม่บ่จริงใจแล้วก็เราก็ต้องมองย้อนไปคนที่คอมเมนต์แบบนี้ถูกครึ่งหนึ่งจ้ะมันไม่มีอะไรขายฝันนะ มันเป็นจริง เพราะว่าเหมือนทำ YouTube อ่ะบอสเขาก็ดึงคนที่ประสบความสำเร็จไปเขาไม่ได้เอาคนที่ล้มเหลวไปนะคะ มีตัวตนค่ะ คนที่ประสบความสำเร็จนี่คือแบบว่าเหมือนพ่อนนท์อย่างเนี้ยลูกปอมแปมอย่างเนี้ย ลูกกรรชัยอย่างนี้คือมีความสำเร็จนะคะ เพิ่นบ่ได้ขายฝัน เพิ่นเอาความจริงไปเสนอไปให้ชมในการเปิดคอร์สสอน YouTube นะคะคือแม่ว่าเออ ก็ใช่สิบอสก็เอาแต่คนที่ประสบความสำเร็จไป นี่คือเขาป้องกันคนที่พูดแบบนี้ไงเออมันต้องมีแน่ๆว่าขายฝัน เขาไม่ได้ขายฝันค่ะเขาได้กันจริง ๆ เสี่ยนนท์รายได้เดือน400,000พ่อกรรชัยนี่แม่มองว่าเป็นล้าน แม่กล้าพูดเลย ในขณะที่เขาไลฟ์สด โอนมาไล่อีหลานี่ มีคนให้พ่อกรรชัยนี่ บางคนฟังดูให้ลูกอุ๋งอิ๋ง500ให้ลูกกรรชัย500นะ บางคนให้ลูกอุ๋งอิ๋งพันให้ลูกกรรชัย500บางคนให้ลูกอุ๋งอิ๋ง5,000ให้ลูกกรรชัย5,000ก็มีนะ เออ อีหลี นี่คืออะไร เกิดจากคำว่ายูทูบเบอร์ไง ยูทูบเบอร์เมื่อเรานำเสนอตัวตนของเรา เมื่อ FC ก็ประทับใจเขาพร้อมเปย์นะคะ มีอยู่จริงนะคะ มันไม่ใช่ไม่มีอยู่จริง ไม่ใช่เรื่องโกหก อันนี้แม่หญิงขอพูดเลยบ่ได้มาแก้ตัวหรือเขาข้างเปิ้นแต่ให้รู้ว่ามันมีอยู่จริงค่ะ FC ที่เขารักเราแล้วเขาพร้อมเปย์น่ะ มันมีจริง ๆนะคะ แต่แม่หญิงอะยังไม่ได้ขนาดนั้นยังไม่เคยมีใครเปย์มาวันละหมื่นสองหมื่นยังไม่เคยได้ <laughs> โอเคนะคะ เออทีนี้เขาก็บอกว่าถ้าไม่มีอุ๋งอิ๋งบอสโจจะมีวันนี้ไหมสิมีคนมาเบิงเจ้าหลายปานนี้ติก่อนหน้านี้ก่อนที่อีหลามาอยู่คนกับเบิงเพิ่นหลายอยู่ แต่ว่าหันบ่หลายซำนี้ แล้วก็ไม่ดังขนาดนี้ มันต้องแยกแยะเป็นสอง choice เออถ้าบอกว่าถ้าผู้หญิงนึกว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง เขามีตัวตนมาตั้งกี่สิบปีแล้ว ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อสงกรานต์เนาะ นะคะ คันบ่มีอีหลาอุ๋งอิ๋งบอสโจก็ไม่มีวันนี้ ทีนี้บอสโจเพิ่นก็เลยบอกว่า ผมเป็นคนสร้างน้องขึ้นมานะ และเขาก็บอกว่าแน่ทวงบุญคุณ <laughs> คือคำพูดนี้มีประจำ คนที่เม้นแบบนี้มาประจำเลย เล่ามาประจำเลยเรามาดูเรามาเตือนบ่มาเตือนความจำบอสบ่ คือบอสเราก็ต้องเว้าอยู่ตลอด เพราะมันปฏิเสธไม่ได้ แกเป็นคนสร้างน้อง อันนี้เรื่องจริง การสร้างคนน่ะ ถ้าเราโปรโมทไม่เป็น มีแต่มิดกับมิดค่ะ บางขนาดแกว่าโปรโมทเก่งแล้ว โปรโมทสร้างบางคนยังไม่ดังเลย แห่งจม แห่งสร้าง แห่งดัน แห่งจม มิดไปหน้า เพราะอะไร เพราะขาดระเบียบวินัย ทำไมอุ๋งอิ๋งจึงประสบความสำเร็จที่สูงสุดณวันนี้ เพราะเขามีระเบียบวินัย และอีกอย่างหนึ่งเขาเชื่อฟังผู้บริหาร และเขาก็เป็นเด็กที่กตัญญู พ่อว่าจังไดกะลาก็ว่าจังสันเลย แม้กระทั่งวันไหนที่บอสได้ทิปน้อย มือน้อยๆของนางนี่ เอาทิปให้พ่อนะ จนมาบอสบ่เอา เอาเวลาเอาไว้ซะลูกเนี่ยแม่น้ำตาจะไหล เขาเป็นคนดีไง อันนี้บุญคุณนี้ FC ก็ไม่ลืมทำไมหลายๆคน เขาจึงไม่ปล่อยมือบอส เพราะเขามองเห็นจุดนี้ บอสกับเจ้าก็บ่ต้องไปเถียงดอกกับคนที่เขาว่าจังซั่นน่ะปล่อยให้เราพิมพ์ไปโลดเราคงอึดอัด FC ตัวจริงเขาฮู้เบิดล่ะว่าเจ้าเป็นคนสร้างน้องFC เขารู้ เขามองเห็นเบิดละว่าใครคือคนที่สร้างอุ๋งอิ๋งขึ้นมา พวกเรารู้ ทุกคนนั่นแหละพวกเราก็ขอบคุณไง ทุกวันนี้ที่ไม่ปล่อยมือ เพราะคำว่าน้องนี่แหละ ที่บอสสร้างน้องขึ้นมาแม่หญิง ครั้งหนึ่ง ก็โดนไม่ให้พูดถึงแม่หญิงก็รู้ คำว่าบ่ให้เว้าถึงอีหลาก็รวมช่องแม่หญิงนี่แหละ แต่แม่หญิงก็หน้าด้านหน้าทน เพราะแม่หญิงอ่ะ ไม่คิดจะเปลี่ยนแปลง รักแล้วรักเลย นะคะ แล้วก็เราก็ชื่นชม นับถือหัวใจคนที่สร้างน้องขึ้นมา ถ้าไม่มีบอสก็ไม่มีอุ๋งอิ๋งถูกต้องเลย เราก็สิเถียงของเราจังสิละผมเป็นคนสร้างลูกผมคนมาก ผมฮักลูกผมอ่ะเออจริง แล้วก็ถึงเด้ออย่าสิพากันไปพิมพ์ใจเล่าหลายเอออีนี้คำว่าถ้าไม่มีอุ๋งอิ๋งใครจะไปดูคุณ แต่ก่อนก็มีคนเบิงแต่ว่าอาจจะไม่เยอะเท่านี้ แมนยูแมนยู แต่มันต้องแยกไง มันถูกครึ่งเดียว ต้องเว้า <coughs> เขาเอิ้นว่า ถ้าเป็นต้นไม้ ลูกอิงเป็นผลไม้ที่พันธุ์ที่วิเศษที่สุด ออกดอกออกผล ยิ่งเก็บยิ่งออก ยิ่งเก็บยิ่งออก คือแบบว่ามันผุดขึ้นมา ผลกำไรมันผุดขึ้นมา ผุดขึ้นมาบ่สิ้นสุดนะ ทีนี้คนเขาจะมองไปที่ใคร จุดแรกเขามองใครคะ เขามองคนปลูกค่ะ เขาไม่ได้มองว่า เออ ต้นไม้เนี่ย ดีจังเลย เขาชื่นชม เขาชื่นชมอยู่ว่าต้นไม้ดี แต่ทุกคนอยากรู้จังเลย ใครเป็นคนปลูก แม่ว่าอย่างนี้นะใครเป็นคนปลูกต้นไม้ต้นนี้ เขาบำรุงด้วยอะไร ทำไมมันจึงออกดอกออกผลไม่สิ้นสุด มีแต่กำไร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  คือลงทุนปลูกครั้งเดียวอะแล้วก็รวยเลยอะออกดอกออกผลออกดอกออกผลคืออะไร คือมีงานเข้ามาตลอด เห็นไหมคะบอสโจก็เปรียบเสมือนคนปลูกต้นไม้ ที่ออกดอกออกผลเต็มต้น ยิ่งเก็บยิ่งออก ยิ่งเก็บยิ่งออก การที่เราจะชื่นชม ขอบคุณระหว่างคนปลูก กับผลไม้ที่เราได้เก็บกิน ใครมันจะมีคุณค่ากว่ากัน ถ้าไม่มีคนปลูกก็ไม่มีต้นไม้นะเว้ย <laughs> ถ้าไม่มีคนปลูกก็ไม่มีต้นไม้ต้นนี้ให้เราได้เก็บกินหนา อีหลี <laughs> บางคนบอกว่า โอ้ยพากันมากเกาะกระแสอีหลาน้อยเกาะกระแสเขายูทูบเบอร์เกาะกระแสอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งหาอยู่หากินมันก็เป็นเรื่องปกติ พวกเราตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าสิมาเกาะเพิ่นดอก มักเพิ่นแล้วก็เลยมาเบิง เบิงไปเบิงมามันก็ทิ่มบ่ได้มันไปบ่ออก ออกบ่ได้นะมันออกไม่ได้นะคะมันบ่แม่นว่าสิเกาะดอกคันสิว่าเกาะก็แล้วแต่สำหรับตัวแม่หญิงคือมันออกไม่ได้ <laughs> ขาดเธอไม่ได้ หัวใจขอสารภาพ กดโทรศัพท์ รับช้าก็อย่าน้อยใจ <laughs> เออนะคะก็ มันมีอยู่แล้วล่ะ คนที่คิดแบบนี้คือในไลฟ์ทุกครั้งอ่ะก็จะมีคำพูดนี้ประจำแต่ถามว่าคนที่คอมเมนต์แบบนี้เขาพูดถูกไหมก็พูดถูกอยู่ แต่ถูกครึ่งหนึ่งมันมีสอง choice เพราะก่อนหน้านี้ ถ้าบอสเขาไม่มีตัวตนไม่มี ความ ไม่มีกระแสในโซเชียล ใครจะอยากมาร่วมงานกับบอสเราต้องมองมุมนี้ก่อนนะ ถูกไหม ทุกคนที่ก้าวเข้าวงสาวน้อยอยากไปเพราะอะไรเพราะบอสเขามีโซเชียลอยู่ในมือ เล่าโปรโมตตัวเล่าเองโปรโมททีมงานโปรโมทวงสาวน้อย ลงทุนไม่อั้น เสื้อผ้าเปลี่ยนทุกปีแดนเซอร์อะไร เฮ้ยมันน่าจับตามองว่ะวงหมอลำวงไหนกล้าลงทุนน่ะเขาก็อยากไปร่วมงาน บ่งบอกถึงผู้บริหารใจถึงใจใหญ่ใจนักเลง อุ้ยถ้าได้ไปอยู่กับเพิ่นนี่คือสิปังเนาะ แม่นบ่ล่ะ นี่ก็คือบอสเพิ่นก็มีตัวตนในโซเชียลอยู่แล้ว ไม่งั้นคนไม่อยากไปร่วมงานแม้กระทั่งลูกอิงยังอยากไปร่วมงานกับบอสในวันที่น้องไปสมัคร ทักแชทไปบอสบอตอบบ่ยังเพิ่นก็รอรอ รู้สึกลูกอิงรออยู่3 เดือน แล้วบอสเขามาอ่านแชทน้องกระโดดเลยนะทุกคนเอ้ยสิเว้าอีหยังก็รักษาน้ำใจบอสเพิ่นแน่เด้อเจตนเพิ่น <laughs> เออเพิ่นขั้นเพิ่นบ่ฮับอีหลาน้อยมื้อนั้นเฮาก็บ่มีอุ๋งอิ๋งในมื้อนี้ดอกอีหลีอีหลี เนาะ เออมองข้ามซะไปอย่าสิว่าเพิ่นหลายเถาะ แม่นี่แบบ แม่ยอมนะยอมในความมีน้ำใจเพิ่นนี่เอาตรงๆนะบอสเราเป็นคนดีได้เราเป็นคนใจอ่อน เออเราบ่ค่อยด่าไปดอกบอสน่ะอีหลีอีหลี <laughs> ส่ำนี้แหละส่ำนี้แหละ <laughs> แล้วเจอกัน โอ้ยดอก กัดบ่มีอีหล่าไผสิมาเบิ่งเจ้าบ่นะโอ้ยสรุปให้เลยบอสเขาก็มีตัวตนของเขา เขามีกระแสเพราะเขาเป็นเจ้าพ่อยูทูบเบอร์เจ้าพ่อคอนเทนต์เพิ่นก็มีกระแสอยู่ในระดับ แถวหน้าเหมือนกันเราก็บ่แม่น no name อย่าไปดูถูกเราหลาย เออ ตามนี้ละ